สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ตอนนี้เที่ยงแล้วเนาะคะเที่ยงครึ่งเนาะแม่น้องคำแพงก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้ง คลิปนี้จะมาพา เอฟ ซี ทั้งช่องสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยก สิบสอง สำนักไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เนาะค่ะเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยเด้อค่ะเนาะค่ะ อ่ะนี่เนาะ หลังจากทักทายกันแล้วเฮากลับมาเบิ่งผลฮานอยกันเลยนะคะสำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออกสามหกหกล่างออกศูนย์สอง แล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออกเจ็ดห้าสามล่างออกเจ็ดห้าแล้วก็ผลของฮานอย วี ไอ พี บนออกหนึ่งห้าหนึ่งล่างออกศูนย์เจ็ดนั่นเอง เซียนอุดรเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองหกตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองจับคู่ให้บอเข่าเลขออกหกหกเนาะค่ะเออตัววิ่งตัวลูดมาทั้งหนึ่งมาทั้งหกเนาะ มาห้าหนึ่งนอย วี ไอ พี นะคะแต่ว่าเพิ่นให้มาหกหนึ่งเนาะจับคู่บอเข่าค่ะ ของพี่ประหัสวิ่งลูดเด่นแปดกับสี่เมื่อวานนี้แปดบอมาสี่บอมาลุดนะคะทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่เนาะของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่ห้ารองหกตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าที่ห้าหนึ่งตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี เข้าหนึ่งฮานอยเนาะ นี่ให้ห้าสี่ออกห้าสามให้ห้าหกออกห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะเนาะข้ามไปอันละแต้ม ถ้าจับถึงนี่เข้าทั้งสามฮานอยเลยได้นี่เนาะ เซียนเชียงใหม่ของเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นแปดเม็ดเดียวแปดบอมาลุดนะคะหมอดูเลขเด็ดเด่นเก้าเม็ดเดียวลุดนะคะจับคู่ก็หลุด น้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเจ็ดมาทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าเจ็ดห้าล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆชุดรองและ หนึ่งห้าเลขออกห้าหนึ่งบนของฮานอย วี ไอ พี เข้า ตัวกลับนะคะชุดเน้น พ่อเกลี้ยงวิ่งลูดเด่นสามตัวมาทั้งสามตัวนะคะตัววิ่งตัวลูดส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยมาชุดเน้นนะคะก็คือห้าเจ็ดเลขออกเจ็ดห้าตัวกลับบนของฮานอย ปกตินะคะ แล้วก็ของแม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดห้ากับหกมาทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าชุดเน้นห้าเจ็ดเลขออกเจ็ดห้าล่างของฮานอยปกติชุดรองมาที่ห้าหนึ่งตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี เข้าสองฮานอยนะคะ ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดหกเม็ดเดียวเมื่อวานนี้หลุดนะคะบอมาเนาะ เออหกบ่มาจังไดหกมาอยู่นะคะนี่ค่ะมาหกหกออกเบิ้ลนะคะเพิ่นให้หก อื่นเบิดเนาะมาหกหกค่ะ จับคู่บ่เข้านะคะวิ่งรูดมาเด้อค่ะแม่เพ่นขอโทษหลายๆตลอดเลยเนาะค่ะเลขเข้าวันนี้ก็ว่าบ่เข้า <laughs> เดี๋ยวก็โดนว่าอีก <laughs> อ่ะสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่นที่เก้ารองเจ็ดตัววิ่งตัวรูดมาเจ็ดนะคะแต่ว่าจับคู่ให้เข้า หนึ่งฮานอยก็คือเจ็ดห้านั่นเองเนาะเจ็ดห้าล่างนอยปกติเข้าตรงๆ อ่ะมือนี้เขามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพแล้วก็เขาฝากมากันก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่เพ่นบ่ได้ มานะคะเพราะว่าตาบ่สบายนะคะเพิ่นบ่ได้ให้คำคำแม่เพ่นได้อ่านไลน์เพิ่นส่งของตามาชุดเดียวแม่เพ่นก็ส่งไป พอดีนอยสุดท้ายเข้าที่เจ็ดศูนย์เนาะศูนย์เจ็ดนะคะมานอยสุดท้ายเข้าค่ะ เมื่อวานนี้ อ่ะเขามาเอาตัวเลขแนวทางวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดฮานอยแยกตาปากน้ำโพ นอยพิเศษตาให้ลูกที่หนึ่งกับสี่บนล่างชุดสองตัวมีหนึ่งเก้า หนึ่งสอง สี่เก้า สี่สอง ชุดสามตัวบนหนึ่งสี่สองกับสี่หนึ่งเก้าส่วนฮานอยปกติให้ลูกที่เจ็ดกับศูนย์บนล่างชุดสองตัวมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้าชุดสามตัวบนเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดสอง ส่วนฮานอย วี ไอ พี นั้นให้ลูกที่ห้ากับแปดบนล่างนะคะชุดเอ่อชุดสองตัวมีห้าสาม ห้าหก แปดสาม แปดหกชุดสามตัวบนห้าแปดหกแล้วก็แปดห้าสามนะคะ มาต่อของเขาฝากมาฮานอยแยกวันนี้นอยพิเศษลูกสองกับสามบนล่างชุดสองตัวมีสองสอง สองสาม สามสอง สามสามชุดสามตัวบนสองสามสามแล้วก็สามสองสองส่วนฮานอยปกติให้รูดที่แปดกับเก้าบนล่างชุดสองตัวมีแปดเก้า แปดเจ็ด เก้าเก้า เก้าเจ็ดชุดสามตัวบนแปดเก้าเจ็ดกับเก้าแปดหกเนาะแล้วก็ส่วนฮานอย วี ไอ พี นั้นให้รูดที่สี่กับห้าบนล่างชุดสองตัวมีสี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม ชุดสามตัวบนสี่ห้าสามกับห้าสี่สองนะคะอ่ะแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยก ตาปากน้ำโพและเขาฝากมากันเด้อค่ะเนาะ ระวังตัววิ่งตัวลูดตัวจับคู่นะคะแคปหน้าจอเอาไปเทียบเทียนเรียบเลี่ยงเบิ่งเอาเด้อค่ะพิจารณาเอาเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด ทุกเซียนทุกอาจารย์และแม่น้องคำแพงเอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องก็เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะอ่ะไปต่อค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่เก้ากับสองชุดสองตัวมีสอง สอง สอง สี่ สอง สามและสอง เจ็ด เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หกและเก้า เจ็ดนะคะฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้เนาะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ากับสองชุดสองตัวมีสอง สอง สอง สี่ สอง สาม สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หกและเก้า เจ็ดนะคะ มาต่อของพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดเด่นมาสองตัวนะคะสามกับสี่เนาะวิ่งลูดบนล่างเด่นสามกับสี่ชุดเน้นสองตัวมีสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปดและสี่ เก้าชุดกันสี่ ศูนย์ เก้า สามและสาม สามนะคะของพ่อเกลียงวันนี้เนาะ ค่ะส่วนเมื่อวานของพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นสามตัวก็มาทั้งสามตัวแต่ว่าจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยเนาะให้ห้า เจ็ดเลขออกเจ็ด ห้าล่างของฮานอยปกติ ออกตัวกลับวันนี้พ่อให้มาใหม่แล้วค่ะวิ่งลูดเด่นสามกับสี่บนล่างชุดเน้นสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปดและสี่ เก้าส่วนชุดรองสี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์และสาม สามนะคะแคปหน้าจออาฮานอยรวมตาปากน้ำโพแล้วก็ของพ่อเกลียงกันนะคะ อ่ะโอเคเนาะไปต่อที่ของอาจารย์สวัยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์สวัยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นสี่เม็ดเดียวชุดสองตัวมีสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หกส่วนชุดกันสาม สี่ ศูนย์แล้วก็ห้า หนึ่ง แปดอย่าลืม ตัดเล่นกันด้วยนะคะชุดกันของอาจารย์สวัย อ่าเมื่อวานวิ่งลูดเด่นหก หกมานอยแรกนอยพิเศษเบิ้ลนะคะหก หกบน สำหรับตัวจับคู่บอเขาเมื่อนี้พออาจารย์สวัยให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นสี่เม็ดเดียวบนล่างชุดสองตัวสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หกชุดกันสาม สี่ ศูนย์และห้า หนึ่ง แปดนะคะ มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเจ็ดจับคู่ชุดสองตัวหก แปด สอง แปด เจ็ด แปด ห้า แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด หก เจ็ดเน้นเม็ดเดียวสี่ แปดนะคะส่วนชุดสามตัวบนเจ็ด สี่ แปดกับแปด สี่ แปดเนาะของน้องเพชรนำโชควันนี้ค่ะ เมื่อวานวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่เข้าสองฮานอยมานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งลูดเด่นแปดรองเจ็ดจับคู่ชุดสองตัวหก แปด สอง แปด เจ็ด แปด ห้า แปด สี่ แปด ห้า เจ็ดและหก เจ็ดเน้นวงกลมให้สี่ แปดเม็ดเดียวส่วนชุดสามตัวบนเจ็ด สี่ แปดและแปด สี่ แปดนะคะ แคปหน้าจอของอาจารย์สวัยและ ของน้องเพชรนำโชคนะคะ อ่ะโอเคไปต่อเนาะของแม่ลิ้วพารวยวันนี้ฮานอยรวมวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ากับเจ็ดชุดสามตัวบนสาม ห้า เจ็ด หก สาม เก้า เจ็ด สี่ สามชุดเน้นสองตัวมีห้า เจ็ด สาม เก้า สี่ สาม สี่ เจ็ดและห้า เก้าชุดรองสาม หก สาม เก้า หก เจ็ด หก เก้าและเจ็ด แปดนะคะของแม่ลิ้วพารวยค่ะส่วนเมื่อวานของแม่วิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่เข้าชุดเน้นห้า เจ็ดเลขออกเจ็ด ห้าล่างน้อยปกติและชุดรองเข้าที่ห้า หนึ่งตรงตรง บนของฮานอย วี ไอ พี วันนี้แม่ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นห้ากับเจ็ด ชุดสามตัวบนสาม ห้า เจ็ด หก สาม เก้า เจ็ด สี่ สามชุดเน้นสองตัวบนล่างห้า เจ็ด สาม เก้า สี่ สาม สี่ เจ็ดและห้า เก้าส่วนชุดรองสาม เก้า สาม หก หก เจ็ด หก เก้าและเจ็ด แปดนะคะ อ่าของพ่อหมอดูเลขเด็ดฟันธงมาเม็ดเดียววันนี้ฮานอยรวมเจ็ดตัวเดียวนะคะจับคู่ชุดสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด สามและเจ็ด สี่เบอร์โทรติดต่อเบอร์เดิมนะคะบ่เปลี่ยนแปลงนะคะศูนย์ เก้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่งนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ฟันธงที่เก้าเม็ดเดียวบอมานะคะลุดวันนี้ให้มา เจ็ดเม็ดเดียวบนล่างสามฮานอยจับคู่เจ็ด สอง เจ็ด สามและเจ็ด สี่เบอร์โทรติดต่อก็ตามนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วพารวยแล้วก็หมอดูเลขเด็ดนะคะส่วนเบอร์โทรแม่ลิ้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หกนะคะผู้ใดสนใจอยากติดต่อหาแม่ลิ้วเนาะค่ะ ก็คุยโทรคุยโดยตรงกับแม่ได้เลยนะคะเรื่องการดูดวงเนาะ อ่าไปต่อค่ะ ของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดเด่นเก้ารองห้าจับคู่ชุดเน้นเก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า สามชุดรองห้า เจ็ด ห้า สองและห้า สามส่วนชุดสามตัวบนหก เก้า สามเม็ดเดียวเมื่อวานวิ่งลูดเข้าตัวรองมาเจ็ดเนาะเจ็ดมาสองฮานอยจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยเจ็ด ห้าเข้าตรงตรงล่างของฮานอยปกตินะคะ สำหรับวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองห้าจับคู่ชุดเน้นเก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า สามชุดรองห้า เจ็ด ห้า สองและห้า สามส่วนสามตัวบนให้มาเม็ดเดียวก็คือหก เก้า สามนั่นเอง มาต่อที่ของพี่พหัสวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่ชุดเน้นหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง สองชุดรองสาม ศูนย์กับสาม สองนะคะ เน้นสองคู่ลงสองคู่ สองตัวบนล่างกลับด้วยนะคะ ส่วนเมื่อวานวิ่งลูดหลุดจับคู่ก็หลุดมือนี้แก้มือไม่ขึ้นเด้อเนาะเอาให้ได้ค่ะ วิ่งลูดมาวันนี้ก็คือเด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองชุดรองสามศูนย์กับสามสองนะคะอ่าแคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็ของพี่ประหัสกันเด้อ อ่าโอเคค่ะไปต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สามรองแปดจับคู่ชุดเน้นสามศูนย์กับสามแปดชุดรองแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดนะคะเซียนอุดรค่ะ เมื่อวานวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองหกหนึ่งก็มาหกก็มานะคะจับคู่ให้บอเข่าเมื่อนี้ให้มาวิ่งลูดเด่นที่สามรองแปดจับคู่ชุดเน้นก็คือแปดอ่าสามแปดกับสามหนึ่งส่วนชุดรอง แปดหนึ่งกับแปดเจ็ดนะคะของเซียนอุดรค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้ฮานอยรวมก็ให้วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าจับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่นะคะ เมื่อวานเซียนโคราชวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวทั้งห้าทั้งหกส่วนตัวจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยมาชุดเน้นนะคะก็คือห้าหนึ่งเข้าตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี สำหรับวันนี้ให้มาเป็นวิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าจับคู่ชุดเน้น แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอจ้า อย่าลืมเด้อเนาะเบิ่งคลิปจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงนะคะ มาค่ะสุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันนะคะฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่วันนี้ฟันธงวิ่งลูดเด่นสามเม็ดเดียวชุดสองตัวสามสี่สามแปดและสามเก้าสามศูนย์เน้นให้ที่สามสี่กับสามแปดนะคะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ส่วนเมื่อวานฟันธงที่แปดเม็ดเดียวบอมานะคะลุดค่ะเมื่อวานนี้เนาะ มือนี้ให้ฟันธงมาที่สามเม็ดเดียวค่ะจับคู่สามสี่ สามแปด สามเก้าและสามศูนย์เน้นที่สามสี่กับสามแปดนั่นเองค่ะ อ่าแคปหน้าจอเด้อค่ะ หลังจากจบคลิปฮานอยคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนก็จะตามแนวทางของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเซียนอุดร พ่อช่างคมลุงโชคดีนะคะ แล้วก็ของไผอีกหมอดูเลขเด็ดนะคะ คลิปต่อไปนะคะลาวพัฒนาอย่าฮะอย่าพลาดกันเด้อค่ะเนาะมีแต่สำนักเด็ดๆทั้งนั้นเลยคลิปต่อไปลาวพัฒนานะคะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ